สวัสดีนะครับน้องแพรวโอ้โห
สวัสดีค่ะ
น้องแพรวนี่เป็นผู้หญิงที่จิตใจงดงามนะไปไหนมาไหนนี่พกลิงแบมบูมาด้วยเหรอครับผม
แม่ค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จะเป็นคุณแม่ค่ะ
คุณแม่ชื่อคุณแม่อะไรครับ
หนูชื่ออะไรนะ
แพลวค่ะ
อันนี้น้องแพรวคุณแม่ชื่อ
พันนารายณ์ค่ะ
คุณแม่พันนารายณ์อาชีพทำอะไร
อ๋อก็เกี่ยวกับเจวเวลรี่ค่ะ
จิวเวลรี่ขายเพชรขายพลอย
ทับทิมกรอบค่ะ
แม่คุณแม่นี่เป็นคนอารมณ์อารมณ์ดีแล้ววันนี้คุณพ่อมาไหมครับ
ค่ะ อ่าคือสามีเสียชีวิตแล้วค่ะ
เสียชีวิต
ค่ะตอนนี้ก็เป็นแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่คุณแม่นี่เก่งนะสามารถดูแลน้องแพรวมาจนถึงวันนี้ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องแพรวคุณเป็นสาวโสดเคยมีแฟนมาก่อนไหม เนี่ย ถามแค่นี้ไม่ต้องเขิน
หนูไม่ได้เขินค่ะ หนูนับอยู่
แน่ โอ้โห
น้องเขาขี้เล่น
หยอกหยอกหยอก
อารมณ์ดีเนี่ย
หนูมาหาที่นี่ไงคะ
จริงๆนะลูกสาวฉัน